มันจะมาว่ะ ใช่ไหม ใช่เปล่าใช่เปล่าใช่เปล่า รถตู้มาแล้วรถตู้มาแล้วรถตู้มาแล้ว มาแล้ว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  มาแล้วเร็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 ว เจ้าที่บุกแล้วท่านผู้ชมนะครับ เข้าไปเข้าไป
ไอ้เหี้ยไม่ยิง แม่งยิงหมดเลยไอ้เหี้ย แม่งปัดเฟซบุ๊กตัดเฟซบุ๊กแล้วแม่งยิงหมดเลย
พี่ผมเห็น
พี่คะเดี๋ยวเขาเห็น
ติดล็อก เกาะกล้อง นี่ดูนี่ดูนี่
โอ้ยเหี้ยไม่เห็นอะไรเลย
นุช พี่น้ำอยู่ข้างนอกคนเดียวเหรอ
ไม่ใช่เข็นรถกูไปนะ ยัง
ช่วยพี่น้ำบอกมึงว่ามันไม่โอเคป่ะ
ผมยังไม่ออกเลยผมยังคิดอยู่ ที่ผมฝากไว้
อุปกรณ์ตรวจสอบได้หมดเลยครับ
ล็อกหน้าล็อก
ข้างบนถ่ายเลยเฮีย
แม่งปิดเฟซบุ๊กปิดอะไรหมดว่าอยู่แม่ง
ก็พวกมึงเลวเขาจะอยู่ได้ไงอ่ะ
ใช่ใช่
ไอ้สัส เจ้าของร้านไม่กล้าอยู่ก็เพราะมึงเลว
แม่งมันไล่เข้าไปในซอยลึกเลยพี่
เข้าไปข้างในเลยเหรอคะปกติมันไม่เข้ามา
ใช่ใช่ เข้าไปข้างในซอยลึกเลย มันเข้าไปได้ไงบ้านคนอ่ะทั้งนั้นอ่ะ
ไม่มีความเกรงใจนะ
มันจะเข้าไปได้ไงอ่ะมันแม่งบ้านคนอ่ะมึงเอากฎหมายที่อะไรมาใช้วะ ดูก็ไม่ได้ไอ้เหี้ย บ้า
เขาอยู่ข้างๆเรา ใจเย็น
เคอร์ฟิวพ่อเวทรถวิ่งเพียบเลย นาหี มีสิทธิ์ด้วยเหรอแบบเนี้ย
ค่ะเจ้าของบ้านค่ะ เจ้าของบ้านค่ะ เปิดร้านได้ไหมคะ โชว์ค่ะพี่เจ้าของร้าน
ไปเลยพี่
มีเด็กสองคนมีเด็กค่ะ ข้างในมีเด็ก
ข้างในมีเด็กพี่ ได้ เข้าไปเช็คได้เลยพี่
พี่อย่าเสียงดังนะลูก
พอแล้วพี่พอ
ต้องมาเยอะก็ได้ค่ะพี่
มุดเข้ามา
อันนี้เป็นหมอค่ะ
เอา
พอดีมา
นั่งลงนั่งลงเปิดกระเป๋า
กระเป๋า ผู้ชม
นี่เป็นสื่อมวลชนนะ
ครับผม
โอเคเหรอสื่อมวลชน
ครับพี่
ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราดูหน่อย เรามีการฝากอาวุธ
ดูได้เลยครับ
ของเจ้าพนักงานก็ตรวจสอบปกตินะ
โอเคครับ
ดูได้เลยครับดูได้เลย
เมื่อกี้ยิงกันยิงเนาะ ผมก็ต้องหลบเหมือนกันนะพี่มันไม่รู้ใครเป็นใครเหมือนกัน ยิงมาแบบ
ถึงก็ปึ้ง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 ก็ต้องหลบเลย
คุณผู้หญิงเป็นเจ้าของบ้านเนาะ เป็นเจ้าของบ้านเป็นผู้ หรือกรรมสิทธิ์เป็นผู้เช่า เป็นผู้เช่าเองใช่ไหม
ไฟส่องไหมพี่
เขาดูเลย เห็นไหมเห็นไหมเปิดไฟด้วยช่วย
ช่วยอ่ะ
หนูอยู่กับน้องค่ะน้องสะใภ้แล้วก็มีลูก
เปิดเลยพี่เปิดเลย เปิดเลยเปิดเลย เอาฝั่งนี้บัตรพี่เป็นบัตร
อันนี้ไงพี่นี่ครับพี่นี่
มีแต่บุหรี่นะพี่อันนี้ยังไม่ได้เปิด
เข้าไม่ได้ อะ เปิดให้เหรอป้าผมรู้จักกับเขาเนี่ย
หนูเข้าไปห้องน้ำไงพี่
แล้วหลังเจ้าที่นะคุณผู้ชม โอเคก็เจ้าที่แล้วเห็นแล้วก็โอเคนะครับ
โอเค พี่รถผมนะพี่คันเหลืองอย่าเอาไปนะ
ตรวจ
ตรวจแต่พี่ตรวจได้เลยครับพี่คอฟอ อ๋อ เปิดไฟ
ไม่รู้
เปิดเลยเปิดเลย
เปิดไฟให้ด้วยช่วยโอเคครับ
เปิดดู ระวังมันตกรูนะอะไรตกรูลงไปมันจะตกรูนะ สั่นๆเขย่านะ
นี่โทรศัพท์
เอาหยิบออกมาหยิบออกมา วางเผื่อไม่มีปืนไม่มีอะไรนะ
นี่
โอเค มีปืนมีอะไรนะ
อุ้ยพี่ระวังระวังระวัง
เก็บไว้เพื่อนหน่อยก็แล้วกัน
โอเคครับ
โอเคไป
ไม่มีอะไรแล้วนะคะ
โอเคครับขอบคุณมาก
พี่รถผม
ไม่ใช่ครับเข้าของร้านนี้ครับ ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้ มีบุหรี่ไหมครับ ซื้อบุหรี่
เอาแบ่ง
หนูมีบุหรี่ว่าให้พี่เขาหน่อย
เอาไหมพี่แบ่งให้น่ะ เอา เอาเผื่อไว้เผื่อไว้
สังมวน ครับผมครับครับผมครับครับผม
ขยับไปเลยครับนักข่าวขยับเลย
การบอกให้นักข่าวขยับนะ หลบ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  อย่าสั่น
แม่งยิงโดนหูผมมาเนี่ย
โอ้ยตรงนี้ปุ้มปุ้มปุ้ม
เออโดนหมดอ่ะทุกคนอ่ะ
ปุ้มปุ้มปุ้มเราก็จะไปรู้ทางไหนอะมุดดิ
หนูก็เข้ามาพอดี
ตอนนี้ครับเจ้าหน้าที่คฝ.นะครับได้กระชับพื้นที่เข้ามาบริเวณแฟลตดินแดงซอย1นะครับแฟลตดินแดง1นะฮะ ก็มีทั้งชุด ปราบปรามจราจร บอกแขนเหลือง นะ
อีมึงก็โทรอยู่ได้กูจะถ่ายรูปอีสัตว์เอ้ย เป็นไรนักหนาเนี่ย กูถ่ายรูปกฟอยู่มึงไม่เห็นหรอนู่น เห็นไหมกฟน่ะเห็นเปล่า กูจะถ่ายรูปแค่นี้แหละ จำไม่ได้
เจออะไรอ่ะ เจอเหรอ
ไม่รู้อะไร
เจอของปะ
ไม่รู้อะไรโอ้ยปิงปองเยอะเยอะแยะเลย
โอ้ยปิงปองเพียบเลยอ่ะ
ปิงปองเยอะเลย
พี่ยึดอะไรได้บ้างครับพี่
ปิงปองปิงปอง
ปิงปองนะคุณผู้ชม
ปิงปอง ปิงปอง เป็นแพ็คครับเป็นแพ็ค อ๋ออยู่ข้างในครับพี่
รู้ได้ไงวะ
มันมาแอบติดกล้องเล็กไว้พี่แต่เราไม่รู้ว่าอยู่ข้างใน
เออมันมีสื่อมานั่งกินข้าวตอนเย็น เอาไหมอันนู้นเอาไหม
เอา
ไม่รถหนูนะ รถที่ร้านไม่เอารถไป
อันนั้นรถพี่เบนรถพี่เบน โดนค้นอะรถหมอพี่เบียร์
ฮะ
บอกพี่เขาหน่อยรถอันนั้นรถหมอที่มีกระเป๋าแก๊ปอะ
อ๋อ
เอาบัตรไป
หาไม่เจอเลยเจ้าของรถ
อะไรนะพี่
บัตรไปส่ง
รถพี่เบียร์นี้อันนั้นรถ
วางไว้โต๊ะนี้
อันนั้นไม่ใช่รถผมนะ
คุยเขาเอง ไหนบัตรเราเขาขอดูบัตรเราบัตรนักข่าวอะ
ไม่
ไม่เป็นแพทย์ครับแพทย์
บัตรอาสา เขาค้นสองรอบเนี่ยพี่จะค้นอีกเหรอ
ผมไม่ได้บอกว่าผมจะค้น
ขอดู
ผมบอกยังว่าค้นเนี่ย
ครับผมครับ
<laughs>
ใครออกให้ว่าบัตรอาสาเนี่ย อ้าวจ่ายเฮียอีก
เดี๋ยวนี้นะคุยกับพี่เขา
เมียเรียกกลับบ้านพี่
แล้วบ้านอยู่ไหนเนี่ย
นี่นะอยู่
อยู่ไหนอะเนี่ยอยู่แฟลตไหน
พี่
เฮ้ยทำไมไม่ตอบอ่ะผมถามว่าคุณอยู่แฟลตไหน
ผมไม่อยู่แฟลตครับ
อยู่ไหน
อยู่ ไอ้ประจำคอครับ
เอาให้ดี
อยู่ประจำคอครับ
ไหนดูบัตรดิ บัตรประชาชนน่ะเอามาป่ะ
เราชนไม่ได้เอามา
อ้าวไม่พกบัตรประชาชนได้ไงเนี่ยเป็นประชาชนป่ะ
มีบัตรอาสาอยู่พี่
อาสาไม่ได้บัตรประชาชน ทำไมไม่พกบัตรประชาชน
ดูในโทรศัพท์ได้ไหม
เอาไปดูดิถ้าให้ดูก็เอามามีป่ะล่ะ
มีครับ
ดูดิ ไม่เอาดูบัตรประชาชน
<laughs>
พักที่ไหนเอางี้ดีกว่า
ยังพอครับ
ซอยไหน
54
อยู่ใครวะ
ฮะ
อยู่ใคร
อยู่กับแฟนนะ
แล้วมาทำไมเนี่ย มาถ่ายรูป
ไม่
มาปฐมพยาบาล
มา
มา
ค่ะพี่
ผสม
ปาประทัดด้วยเนี่ย
ไม่พี่ผมไม่มีประทัด
เอาดิเอาบัตรนะ
เดี๋ยวดิพี่แป๊บนึงเก็บนี้ก่อน
งานงอก
วางก่อนเดี๋ยวจะเอาบัตรให้เขาดู
อย่าสั่นเดียอย่าสั่นเดียไม่ต้องกลัวสั่นทำไม
ไอ้ถุงนั้นมันคืออะไรอะคะที่เจอ ในอันนั้น
ต้องมาถามคอฝอนะ
เดี๋ยวพี่โทรศัพท์กดไม่ได้เลย
แล้วออกมาทำไมวะเขาประกาศเคอร์ฟิวออกมาทำไม
ไม่ผมไม่ได้ออกไปผมอยู่นี่อยู่ในบ้านเนี่ย
อยู่ในนี้ไม่ใช่ไม่ได้
เดี๋ยวก็กลับแล้วครับ
เมื่อไหร่จะได้ดูเนี่ย
กดไม่ได้อะพี่แป๊บนึงดิ
ทีหลังพกบัตรด้วยดิเว้ย
บัตรมันอยู่ในกระเป๋าอีกกระเป๋าหนึ่งอะพี่ แป๊บนึงนะครับ
มาไปเคลียร์กันว่า
นี่ได้ละ
เราอยากรู้ว่าที่อยู่อยู่ไหน โอ้ขยายได้วะ
แล้วมาอยู่ที่นี่นานยัง
ร
มาเช่าหรือว่า
อตรวจ
เช่า ทำงานเป็นกะ ครับผมครับ
คุณเทียน ถอยมา คุณเทียนถอยมา มาที่ตอม่อเนี่ยที่เดิม
ไอ้นั่นมันพกของทำไมวะ
ใครวะ
ไอ้เท่นั่นน่ะ ไป
ไปเลยเหรอ
เราจะออกได้
ไปไงก็กลับกันได้มั้ง
เขาบอกให้กลับก็กลับไป
เพื่อนไปดูทางนู้น
ไปใช่ไหม
เมื่อกี้เราไฟฉายทีมเรามันร่วงอยู่เขาเก็บไป
ไม่เป็นไรเอาของคุณ
ก็จุดเดิมเลย
ไปไหน ไปไหนดี
โอ้หลายนายนะหลายสิบนายเลยเพื่อน20 กว่านาย
เดี๋ยวมัน
50 กว่านาย
พี่อันนั้นรถหมอนะคะ
ตีรถผมอย่าตี
รถหมอค่ะรถหมอ
เอาไปนะเขาบอกให้กลับบ้านเขาบอกให้กลับบ้าน
พี่เบื้องต้นเจออะไรบ้างพี่ตรวจคนเมื่อกี้
ลืมของ
เขาไม่ตอบเลยอ่ะ ไปได้ไหมทางนี้มีคนไหม พี่ทางนี้ไปได้ไหม โอเค
มอเตอร์ไซค์ดูรถมอเตอร์ไซค์นะครับดูด้วยทางซ้ายทางขวา ดูให้ดีดูให้ดีเตรียม
คุณผู้ชมครับตอนนี้บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงเต็มไปด้วยเจ้าหน้าที่เนาะ ไปทางไหนวะ พี่ครับขออนุญาตครับเขาให้นักข่าวไปทางไหนพี่
เกาะกลางครับเกาะกลาง
เกาะกลางเกาะนู่น ปวดขาชิบหายเลย
เขาไล่มาอย่างนู้นเหรอ
เขาให้มาอยู่เกาะกลาง
เกาะกลางอยู่ไหน
ตรงเนี้ย
เมื่อกี้เขาให้มาอยู่เกาะกลางตรงนี้ปุ๊บตรงนี้เขาก็ไล่ไป
ไปทางไหนวะเนี่ย
ไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้เนี่ยข้างหลังโดนจับอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เขาให้สื่อมาอยู่ตรงเกาะกลางครับ ไม่ให้เราเข้าไปในบริเวณแฟลตนะครับ
ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควร
เยอะมากๆครับวันนี้
เยอะวันนี้เยอะมากเลยครับ
เยอะเยอะแบบสุดๆเลยครับ
นะครับในงานสด
ตรงนู้นนะครับตรงนู้นเป็น
เที่ยงคืน29 นาทีนะครับ
ตรงนู้นเป็น มาเร็วนะครับ มาเร็ว ประจำอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์นะครับ บนแฟลตขึ้นหมดนะครับวันนี้แฟลต1แฟลต2ขึ้นชั้น 1ชั้น2ชั้น3ชั้น4ขึ้นหมดทุกชั้นนะครับ
ขึ้นหมด ขึ้นหมด
แล้วก็มีคาดว่ามีน้องโดนจับแน่นอนเพราะว่าเขาได้ถอยรถควบคุมผู้ต้องหาไปอยู่บริเวณซอยต้นโพแล้วนะครับ และเขาไม่ให้สื่อเข้าไปในนั้นนะครับ เราก็ไม่สามารถรู้ได้ครับบริเวณนั้นจะโดนจับทั้งหมดกี่คนนะครับ
บอกแล้วตัด Facebook ต้องมีอะไรแน่นอน
ใช่ ตัดสัญญาณ
ก็
Facebook หมดนะครับวันนี้สัญญาณ Facebook โดนตัดหมดทุกที่ต่างประเทศก็ไม่สามารถดูได้นะครับตอนนี้
เมื่อกี้ยิงแบบว่าปุ้งปังปุ้งปังผมก็อยู่ตรงนั้น โอ้ย นาทีแบบว่า
ขอรายงานนะครับด้านหลังผมนะครับมีน้องโดนจับทั้งหมด5คนนะครับ ที่นั่งอยู่ขอบบนทางเท้านะครับบริเวณเกาะกลางถนนนะครับมีน้องผู้หญิง3คนนะครับแล้วก็เป็นผู้ชาย2คนนะครับ โดนจับตอนนี้เบื้องต้นเห็นแล้วทั้งหมด5คนนะครับ
ไปเก่งในคุกนะครับคือใครวะ
สลิม โอ้ยโคตรเยอะเลยเนี่ย ชาย3หญิง2ชาย2ครับหญิง3ครับชาย2หญิง3